ตอนมาเพื่อเงนมาตอนเพื่อเข้าอะไรเพื่อเข้าเสียมฮะตอนเพื่อเข้าเสียมเข้าเสี่ยมตรงนี้นี่ครับวิธีการขึ้นเป็ดนะครับรับส่งเป็ดวิธีการรับส่งเป็ดรอบละ1ล้านบาทรถมาแล้วก็จะต้อนเป็ดแบบนี้ จะเอาไปส่งที่ฟาร์มเป็นเป็ดไข่นะครับเลี้ยงประมาณ5เดือนนะครับพอได้5เดือนแล้วเขาก็จะนาเป็ดตรงนี้ไปส่งที่ฟาร์มเ,เป็ดไข่นะครับก็นับกันทีละห้าตัว5ตัว,ตวใช้มือนับแบบนี้จับทีละหทีละหทีละหครับเมื่อนับครบ200ตัวแล้วเขาจะเปิดเสียมขึ้นมาสู่ที่รถครันนี้ครับรถครันนี้มีทั้งหมด7ชั้นนะครับ1ชั้นบรรจุได้ทั้งหมด700รอตัวนะครับขึ้นไป หลักการคือว่าเจ0ตัวนั้นสลับชั้นกันนะครับเข้ามาชั้นแรกก<ส>่อนแล้วก็เว้นขึ้นไปนะครับขึ้นมาเป็นชั้นที่3แล,แล้วก็ลงมาชั้นที่2แล้วก็ขึ้นไปคือขึ้นแบบสลับชั้นต้องทําตอนเช้านะครับเช้ามืดนะครับตีห้านะครับแล้วก็ทำโพลทุกมงเย็นนะครับเพื่อป้องกันไหลเพื่อป้องกันเป็ดร้อนเพราะความร้อนนะครับเป็ดในแต่ละตัวก็มีความร้อนเพราะขึ้นไปขึ้นไป้อนๆอเป็ดตรงนี้จะนําไปสู่ที่ ฟาร์มนะครับฟาร์มเป็ดฟาร์มเป็ดก็จะเอาไปเลี้ยงต่อให้ออกมาเป็นไข่เป็ดดูชัยนาทวันนี้ไปจังหวัดอะไรครับไปนครนายกครับขอทุกคนสดัดชือ